สนับสนุนข่าวโดย กลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงขาวคลองนิยมยาตราจังหวัดสมุทรปราการ เริ่มแบกภาระไม่ไหวหลังภาครัฐไม่มีมาตรการช่วยเหลือใดๆให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งวันนี้ทางเกษตรกรต้องแบกรับภาระต่างๆมากขึ้น เช่นค่าอาหารปลาที่ปัจจุบันเกษตรกรบางรายต้องจ่ายค่าอาหารเฉลี่ยวันละเกือบ สามพัน บาท แต่ปัจจุบันแหล่งซื้อปลาจะเหลือเพียงไม่กี่แห่งซึ่งไม่เพียงพอต่อผลผลิตที่ออกมา เนื่องจากก่อนหน้า ภาครัฐมีนโยบายห้ามนั่งทานอาหารภายในร้านและห้ามจัดเลี้ยง ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงธุรกิจจัดเลี้ยงอย่างกลุ่มโต๊ะจีน จึงทำให้ไม่มีคำสั่งซื้อ และปัจจุบันปลาก็มีขนาดเกินไซส์ที่ทางตลาดต้องการ ก็ทำให้ขายปลาได้ยากยิ่งขึ้น เป็นผลให้ปลากระพงขาวต้องค้างบ่อมากกว่า สามพัน ตัน ทางกลุ่มเกษตรกรจึงอยากวิงวอนภาครัฐช่วยหาแหล่งซื้อปลากระพงขาวเหล่านี้ หรือมีมาตรการ พักชำระหนี้ให้เกษตรกร เพราะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงปลากระพงขาวคลองนิยมยาตรา ถือว่าเป็นกลุ่มที่เพาะเลี้ยงปลากระพงขาวที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการ อีกทั้งยังขอวิงวอนไปทางนายชนสวัสดิ์อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ช่วยหาแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงขาวที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ หรือช่วยรับซื้อปลากระพงเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหารให้กับโรงพยาบาลสนามที่มีหลายแห่งในจังหวัดสมุทรปราการ และสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อปลากระพงขาว สามารถติดต่อสอบถามโดยตรงกับกลุ่มวิสาหกิจเกษตรกร เลี้ยงปลากระพงขาวคลองนิยมยาตรา ในราคากล่องละ เจ็ดร้อย บาท จะมี หก ตัว โดยมีไซส์ตั้งแต่ แปด ขีดถึง หนึ่ง กิโลกรัม โดยติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม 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 หก ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า สาม สอง แปด เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เก้า สอง เก้า สาม ห้า และ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ห้า
ทางผู้บังคับบัญชานะครับทางทางท่านประมงจังหวัดก็แสดงความเป็นห่วงนะครับแล้วก็ กำชับมาทางอำเภอก็โดยผมนะครับก็ในเรื่องของการเข้ามาจัดตั้งกลุ่มให้กับเกษตรกรนะครับรวมกลุ่มนะครับแต่ว่า ตอนนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็ การการที่ช่วยในการแก้ไข ต่อไปก็คือวางแผนไว้ว่าจะ ส่งเสริมในเรื่องของการแปรรูปให้เกษตรกรแปรรูปเป็นนะครับโดยโดยจะประสานทางนักวิชาการ ของกรมประมงนะครับมาให้ความรู้ในเรื่องพวกนี้นะครับในเรื่องของการแปรรูปปลากระพงขาวนะครับนอกจากขายสดแล้วเราก็มาทำเป็นแปรรูปเพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่า
ก็อยากวอน ถึงรัฐบาลนะครับ ถึงนายกประยุทธ์ ให้ท่านมองเห็นเกษตรกรรากหญ้าผู้ประกอบเลี้ยงปลากระพงขาวนะครับที่ ประสบปัญหาขาดทุน ที่ผ่านมารัฐบาลไม่รู้ว่าเกษตรกรกลุ่มนี้ เลี้ยงอยู่จริงๆแล้วเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวเนี่ย ที่ผ่านมามันไม่ได้เดือดร้อน ทางรัฐบาลถึงไม่ไม่รู้ว่า เป็นอย่างไร คือ ทางเรื่องโควิดเข้ามา ทางประยุทธ์ก็ท่านนายกประยุทธ์ท่านสั่งปิดร้านอาหารทั้งหมด ก็ทำให้ปลากระพงขายไม่ได้
อืม ครับ
กับปลากระพงเนี่ยเป็นปลาที่ ตลาดต้องการร้านอาหาร พวกบาร์พวก พวกอาร้านอาหารใหญ่ๆหรือบาร์คลับอะไรพวกเนี้ย อาหารปลากระพงเนี่ยปลากระพงเนี่ยเข้าไปใช้ในใน